สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทุ่งนานะคะ วันนี้เราจะไปใส่ยาให้กับต้นกล้าที่เราเพาะไว้นะคะ ขณะเดินทางก็เห็นสิ่งสวยๆงามๆไม่ได้นะคะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ดอกไม้สวยๆนะคะ เป็นดอกไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ ถ้าเห็นดอกไม้แบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าใกล้ถึงฤดูกาลดำนาแล้วนะคะ วันนี้ก็เอาผ้าคลุมออกแล้วก็ปล่อยน้ำให้แห้งนะคะ ก่อนที่เราจะให้ยาค่ะ ยานี้ก็เป็นยาเกี่ยวกับระบบรากของต้นกล้านะคะ ส่วนมากแล้วกล้าที่เพาะในกระบะนี่จะมีปัญหาเรื่องโรครากเน่านะคะ ถ้าโรครากเน่าระบาดก็ไม่สามารถที่จะนำไปปลูกได้ค่ะ ทุกๆปีจะเจอปัญหาบ่อยมากโรครากเน่านะคะ ต้องให้ยาก่อนที่เขาจะเน่านะคะ ขณะรอพ่อบ้านก็ไปชมสวนกระเทียมนะคะ ปีนี้หัวใหญ่มากนะคะ สมบูรณ์ แล้วก็ชมต้นกุหลาบป่า แล้วก็สวนมันฝรั่งตอนนี้กำลังงามเลยค่ะ ก่อนฉีดยาเราก็ปล่อยน้ำออกเกือบหมดเลยนะคะ ให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ จนถึงพรุ่งนี้ถึงจะเอาน้ำเข้าให้อยู่ในระดับปกตินะคะ การทำนาในเกาหลีถ้าเพาะกล้าได้ดีแล้วก็สมบูรณ์ก็เท่ากับว่าเราทำนาเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ มันยากตรงที่การเพาะกล้านี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดกล้ามีปัญหาก็ล้มเหลวนะคะ ไม่สามารถที่จะนำไปปลูกได้ เพราะฉะนั้นจะต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษเลยนะคะ ในการเพาะกล้าข้าวเกาหลีค่ะ แล้วก็เพาะยากนะคะ ไม่เหมือนกล้าบ้านเรานะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจวิธีการทำนาในเกาหลี เพื่อไปเป็นแนวทางในการเพาะกล้าในบ้านเราก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ แม่จินฮีจะอัปเดตมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ